สวัสดีค่ะ มือใหม่หัดทำ YouTube ทุกท่านนะคะ วันนี้มีเทคนิคการสร้างคลิป YouTube ฟรีค่ะ ด้วยโปรแกรม Keynote โปรแกรมฟรีบน iPad หรือ iPhone นะคะ มือใหม่เรียนรู้ไปพร้อมๆกันค่ะ โดยที่เราไม่ต้องเสียเงินซื้อแอปพลิเคชันสร้างคลิป YouTube สวยๆ เราใช้โปรแกรมฟรีบน iPhone หรือ iPad ได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาชม แนะนำให้ไปดูคลิปย้อนหลังการสร้างปก YouTube ด้วยโปรแกรม Keynote เพื่อเรียนรู้การใช้เครื่องมือบน Keynote ก่อนนะคะ ที่ Channel มาดามบ้านนาได้เลยค่ะ เข้าไปใน Playlist มือใหม่หัดทำ YouTube นะคะทำคลิปการใช้ Keynote เบื้องต้นไว้ให้อยู่แล้ว ขอให้ไปติดตามชมก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมาดูการสร้างคลิปด้วย Keynote จะง่ายขึ้นค่ะมารู้จักกับโปรแกรม Keynote นะคะ
Kick.
หลังจากนั้นนะคะจะทำให้เราสร้างคลิป YouTube ด้วยโปรแกรม Keynote ได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าเราเรียนรู้เครื่องมือไปแล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูเราก็จะไปช้าๆพร้อมกันค่ะ นี่คือคลิปที่1นะคะ การสร้างคลิป YouTube ฟรีด้วยโปรแกรม Keynote เราเรียนรู้ไปพร้อมๆกันนะคะ ติดตามชมได้เลยค่ะอันดับแรกนะคะ ต้องรู้จักโปรแกรม Keynote ก่อนค่ะ เป็นโปรแกรมฟรี สามารถใช้ได้ใน Mac iPhone และ iPad นะคะ สำหรับสร้างหน้าปก YouTube หรือคลิปบน YouTube ก็ได้ค่ะ เรามาเริ่มการใช้งานเลยนะคะ คลิกเข้าไปที่โปรแกรม Keynote ค่ะ เราจะเจอหน้าแรกของการใช้ Keynote นะคะให้เราคลิกเครื่องหมายบวกที่มุมขวามือด้านบนค่ะ เพื่อสร้างเทมเพลตใหม่นะคะ นี่ก็คือรูปแบบโปรแกรมสำเร็จรูปค่ะ ที่ Keynote ทำไว้ให้อยู่แล้วนะคะ คลิปที่1เราจะเลือกใช้จากโปรแกรมสำเร็จรูปโดยที่เราจะยังไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งสิ้นนะคะ คลิปต่อไปถึงจะเพิ่มเทคนิคให้เพื่อการเรียนรู้ที่ดีขึ้นนะคะ ตอนนี้นะคะเราจะเลือกโปรแกรมที่1ค่ะ เป็นสารคดีนะคะ แบบนี้นะคะ ด้านบนตัวแรกค่ะ คลิกเข้ามานี่ก็คือรูปแบบการนำเสนอนะคะ เขาจะขึ้นให้เป็นอัตโนมัติ แต่ในชุดของสารคดีตรงนี้นะคะ จะมีรูปแบบหน้าจอให้เราเลือกเยอะมากเลยค่ะ ดูที่เครื่องหมายบวกซ้ายมือด้านล่างนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีสไลด์ขึ้นมาเยอะมาก นี่ก็คือรูปแบบนะคะ ที่เราให้เราเลือกแบบสำเร็จรูปไว้ โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะคะ สำหรับวันนี้จะทำแบบไม่เปลี่ยนแปลงก่อนนะคะ ให้เราเลือกหน้าจอที่เราชอบที่สุดนะคะ สมมุติว่านี่คือการเล่น YouTube ของเรา เราต้องการจะให้หน้าไหนขึ้นมาเป็นหน้าแรกนะคะ เราเลือกได้เลยค่ะ ตอนนี้ขอเลือกรูปแบบ รูปนี้ขึ้นมานะคะ เราจะเห็นว่าซ้ายมือมันจะมีหน้า 1 และหน้า 2 นี่คือหน้า 1 นี่คือหน้า 2 นะคะ เราคลิกเข้าไปที่หน้า 1 เพราะเราไม่ต้องการหน้านี้ ใช้นิ้วจิ้มค้างไว้นะคะ มันจะขึ้นเครื่องมือขึ้นมาให้เราเลือกตัดค่ะ เพื่อลบหน้านั้นออกไปนะคะ ก็จะเหลือแต่หน้าแรกของเราค่ะ การใช้โปรแกรม Keynote นะคะ มันเหมือนเราจะต้องมี ลำดับขั้นตอนของการสร้างคลิปเอาไว้อยู่แล้วนะคะ เราต้องสร้างคอนเทนต์ของตัวเองขึ้นมาก่อนเลยว่าอยากให้มันเป็น 1 2 3 4 5 ตามลำดับอะไร เราไปจัดรูปแบบและวิดีโอไว้รองรับการสร้างคลิปนะคะ อันนี้คือรูปภาพที่เขามีให้อัตโนมัติ แต่เราต้องการจะเปลี่ยนแปลงค่ะ เป็นรูปที่เราต้องการนะคะ คลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกค่ะ ในกรอบรูปด้านล่างขวามือนะคะ เลือกล่าสุดในอัลบั้มของเราเพื่อเลือกรูปที่เราต้องการค่ะ เลือกรูปนี้นะคะ นี่คือรูปภาพที่เราต้องการ มันก็ถูกกำหนดขึ้นมาแทนที่เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเปลี่ยนตัวอักษรค่ะ ที่อยู่ในหน้าจอเป็นเรื่องของเรา มันจะมีแท็บตัวหนังสือขึ้นมา 3 ตัวใช่ไหมคะ เราก็คลิกตัวที่ 1 ค่ะ คลิก 2 ครั้งเพื่อเปลี่ยนนะคะ เวลาเราใช้งานมันจะต้องเป็นกรอบสีน้ำเงินขึ้นมาที่ layer ที่เราต้องการเนี่ยนะคะ แบบนี้นะคะ มีจุดสีน้ำเงิน 6 จุดขึ้นมาล้อมรอบข้อความนะคะ เราก็เปลี่ยนข้อความค่ะ เราจะเห็นว่าตัวหนังสือมันเล็กมากใช่ไหมคะ เราเข้ามาที่รูปแปรงค่ะ ขวามือด้านบนนะคะ เลือกลักษณะค่ะ ใส่เงาตัวหนังสือนะคะ ตอนนี้ตัวหนังสือของเราก็จะโดดขึ้นมานิดนึงค่ะ มาที่ข้อความค่ะ เปลี่ยนไซส์ตัวหนังสือค่ะ คลิกขยายขนาดนะคะ กลับไปที่ข้อความอีกหนึ่งครั้งให้มันเป็นกรอบสีน้ำเงินแบบนี้ขึ้นมาก่อนนะคะ เข้าไปที่แปรงค่ะ ขยายขนาด นะคะ ตอนนี้ตัวหนังสือของเราจะถูกครอบไว้ในกรอบที่เขาจำกัดขนาดนะคะ ให้เราคลิกออกมาอีกหนึ่งครั้ง คลิกที่ตัวหนังสืออีกหนึ่งครั้งเพื่อขยายกรอบโดยการลากจุดสีน้ำเงิน จุดใดก็ได้นะคะ ใน 6 จุดตรงนี้นะคะ เพื่อให้มันขยาย นี่นะคะ เอาแบบรองรับการขยายตัวให้เยอะๆเลย เราก็ทำขยายแบบนี้ไว้นะคะ เข้าไปที่แปรงอีกหนึ่งครั้งค่ะ เลือกไซส์ ตอนนี้เราก็เลือกไซส์ได้ ขยายให้เต็มกรอบได้เลยนะคะ เอาแบบตามที่เราต้องการนะคะ ค่ะ ต้องการเปลี่ยนสีนะคะ เลือกสี ที่มันเข้ากับฉากของเรานะคะ นี่ค่ะ ต่อไปนะคะ เปลี่ยนตัวอักษรตัวต่อไปค่ะเราก็เลือกเปลี่ยนสี เปลี่ยนใส่เงานะคะ ถ้าเราดูจากคลิปการสร้างหน้าปก YouTube นะคะ ด้วย Keynote เราจะไปได้เร็วขึ้นนะคะ เดี๋ยวเทคนิคอื่นๆจะสอนเข้าไปเรื่อยๆในคลิปต่อๆไปนะคะ มันมีข้อจำกัดด้านเวลาเนาะ เราก็เอาเบื้องต้นไปก่อนนะคะ อันนี้เราทำแค่ใส่เงาใส่สีตัวหนังสือขยายขนาดไปก่อนนะคะ แล้วก็สร้างคลิปแรกให้เสร็จได้ในคลิปที่1ไปก่อนนะคะ นี่ค่ะการสร้างคลิปนะคะ ทีนี้เราต้องการจะเลื่อนข้อความในหน้าจอของเราก็ได้นะคะ โดยการคลิกไปที่ตัวหนังสือนะคะ แล้วก็สามารถเลื่อนได้ค่ะ เอาไปกำหนดในหน้าจอที่เราต้องการนะคะ เลื่อนได้ทั้งหมดเลยนะคะ คลิกแล้วก็ใช้นิ้วจิ้มลากไปได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ แต่ถ้าเราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงอะไรแล้ว เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้เทมเพลตเดิมของเขาไปเลยนะคะ ต่อไปเราต้องการจะสร้างหน้าที่2 เรามาที่เครื่องหมายบวกอีกค่ะ ลองเปลี่ยนรูปแบบดูนะคะ ลองเลือกแบบนี้ค่ะ รูปนี้นะคะ ลองแทนที่ด้วยวิดีโอดูค่ะ คลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกเหมือนเดิมนะคะ ไปที่รายการค่ะ เลือกวิดีโอที่เราทำไว้ วิดีโอที่จะมาลงใน Keynote จำเป็นจะต้องตัดให้มันพอดีนะคะ เพราะว่าพอเราคลิกมาลงแล้วเนี่ย เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ คลิกไปที่ใช้ค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้วิดีโอของเราถูกมาแทนที่แล้วนะคะ เราก็เปลี่ยนตัวหนังสือค่ะ คลิกเข้าไปที่ตัวหนังสือขอลากเปลี่ยนตำแหน่งนิดนึงค่ะ ตรงนั้นมันเหมือนจะมองไม่เห็นนะคะ ขยายกรอบรองรับการ ขยายตัวหนังสือของเราได้เลยค่ะ มาที่ลักษณะนะคะ ใส่เงาก่อนเลยค่ะ เพื่อจะได้เห็นตัวหนังสือชัดขึ้นนะคะ เลือกเป็นสีขาวแล้วกันค่ะ เพิ่มขนาดนิดนึงค่ะ เป็นไซส์ 100 ค่ะ ขนาดตัวหนังสือก็ลองเลือกดูนะคะ สีก็ลองเปลี่ยนเอาตามที่ตัวเองต้องการก่อนนะคะ นี่นะคะ หน้านี้เราก็จะเสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ลองหน้า 3 ขึ้นมาค่ะ ลองเลือกเทมเพลตที่เป็นรูปภาพนะคะ <coughs> เราจะเห็นว่ารูปแบบของเขาจะมีกรอบสีขาวขึ้นมานะคะ เราไม่ต้องการกรอบสีขาว เราต้องการขยายรูปให้เต็ม นะคะ เราแทนรูป 3 รูปลงไปในกรอบอัตโนมัติที่เขาให้ก่อนนะคะ รูปที่ 1 เลือกรูป ลงไปก่อนค่ะ รูปที่ 2 คลิกที่เครื่องหมายบวกนะคะ เลือกแทนรูปค่ะ แล้วก็รูปที่ 3 นะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราต้องการขยายกรอบรูปให้มันเต็มหน้าจอนะคะ คลิกที่รูปใหญ่ขวาซ้ายมือก่อนเลยนะคะ คลิก 2 ครั้งค่ะ มันจะขึ้นกรอบสีดำขึ้นมาด้านล่างของรูปภาพเห็นไหมคะ นี่ก็คือเครื่องมือการจัดการรูปภาพให้เราลากนิ้วนะคะ ขึ้นไปที่จุดสีน้ำเงินในกรอบรูปภาพของเราเพื่อขยายจุดไข่ปลาให้มันเต็มหน้าจอค่ะ นะคะ บนแล้วก็ล่างนะคะ แล้วก็ซ้ายค่ะ เราจะเห็นว่ามันจะมีจุดไข่ปลาล้อมรอบนะคะ นี่ก็คือขนาดไซส์จริงของรูปภาพ ส่วนตัวรูปนั้นนะคะ เรา ใช้การควบคุมโดยการลาก ตรงแถบสีน้ำเงินจุดสีขาวตรงคำว่าเสร็จสิ้นนะคะ นี่ก็คือลากรูปให้มันใหญ่เท่า จุดไข่ปลานะคะ แล้วเราก็ใช้นิ้วจิ้มไปที่รูปภาพค่ะ เพื่อลากรูปภาพให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เราต้องการนะคะ พอได้ตำแหน่งแล้วเราก็เอานิ้วขึ้นค่ะ กดเสร็จสิ้น นั่นหมายความว่ารูปของเราจะถูกตัดให้เท่ากับกรอบที่เราลากจุดไข่ปลาครอบไว้นะคะ นี่ค่ะ ทำเช่นเดียวกันในรูปที่2นะคะ คลิก2ครั้งค่ะ แล้วก็ลากจุดไข่ปลาก่อนนะคะ เส้นประไข่ปลาค่ะ แล้วก็ค่อยมา ลากจุดสีขาวเพื่อทำให้ภาพมันขยายใหญ่เต็มกรอบนะคะ เสร็จแล้วจิ้มที่รูปภาพเพื่อ move เคลื่อนรูป แล้วก็ ลากไปในตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ กดแล้วกดเสร็จสิ้นค่ะ รูปมันก็จะตัดไว้นะคะ รูปที่ 3 ค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ลากจุดไข่ปลาครอบไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยมา ขยายรูปภาพนะคะ แล้วก็ใช้นิ้วลาก ตำแหน่ง นะคะ แล้วก็ตัดตำแหน่งที่เราต้องการค่ะ นะคะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็คือเทมเพลตที่ 3 ของเรานะคะ ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวต่อไปเราต้องการเลือกอะไรเราก็เลือกเทมเพลตนั้นขึ้นมาเลยนะคะ ถ้า เราได้จำนวนความยาวตามที่เราต้องการแล้วนะคะ สมมุติหน้าสุดท้ายนะคะ ขอเลือกอันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ การจำกัดความของความยาวของคลิปมันจะได้เท่านี้ เทคนิคอื่นๆเราก็จะไปเพิ่มเติมในคลิปที่ 2 นะคะ อย่าลืมติดตามคลิปที่ 2 ด้วยนะคะ การสร้าง คลิป YouTube ฟรีด้วยโปรแกรม Keynote นะคะ อันนี้เราก็มาเปลี่ยนตัวหนังสือเหมือนเดิมค่ะ เราสามารถใส่ Imagine ลงไปได้ด้วยนะคะ นี่คือข้อดีของ Keynote นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือสไลด์ของเราเสร็จแล้วนะคะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นสไลด์ สามารถทำ Presentation หรือเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะคะ อยู่ตรงที่เราเลือกการบันทึกข้อมูลที่เราทำนี้นะคะ ลองไปที่เครื่องมือคำสั่งนะคะ จุด 3 จุดอยู่บนวงกลมใน เครื่องหมายเครื่องมือด้านขวามือด้านบนนะคะ เลือกส่งออกนะคะ เลือกบันทึกภาพเป็นภาพยนตร์ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือการบันทึกเป็นภาพยนตร์หรือเป็นคลิปนั่นเองนะคะ เลือกส่งออกค่ะ ไฟล์ก็จะถูกบันทึกไปนะคะ ตอนนี้นะคะ ไฟล์ของเราถูกบันทึกไปแล้ว เรากดบันทึกวิดีโอค่ะ ข้อมูลของเราจะอยู่ที่อัลบั้มรูปภาพนะคะ กลับไปดูกันค่ะ นี่นะคะ อัลบั้มรูปภาพดูคลิปล่าสุด อันนี้ก็คือคลิปที่ได้จากการสร้าง Keynote นะคะ เดี๋ยวกลับไปดูหน้าแรกก่อนนะคะ กลับไปดูหน้าแรก นะคะ นี่ค่ะเป็นคลิปของเรานะคะ ข้อจำกัดของ Keynote คือเราจะใส่เอฟเฟกต์ซาวด์ดนตรีไม่ได้นะคะ มันสามารถดึงได้แค่เพลงที่อยู่ในอัลบั้ม ซึ่งบางเพลงอาจจะมีลิขสิทธิ์นะคะ เราจำเป็นจะต้องใช้ Keynote ควบคู่กับ iMovie เพื่อเติมเสียงหรืออัดเสียงเราลงไปได้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูใน การสร้างคลิปวิดีโอด้วย Keynote ในตอนต่อไปนะคะ อันนี้ก็คือตอนที่1นะคะ เราสร้างแค่พื้นฐานนะคะ นี่ก็คือ Movie หรือคลิปวิดีโอที่ได้จาก Keynote โปรแกรมฟรีบน iPhone iPad หรือ Mac ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามีคลิปแล้วเราพร้อมจะอัปโหลดลงใน YouTube เราก็สามารถเอาคลิปนี้ไปอัปโหลดได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ต้องการจะทราบเทคนิคต่อไปก็ขอให้ติดตามตอนที่ 2 3 4 ไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ซึ่งจะเพิ่มเทคนิคให้เรื่อยๆค่ะ โปรดติดตามตอนที่ 2 นะคะ เดี๋ยวจะเรียนรู้การทำเอฟเฟกต์ตัวหนังสือและการ เปลี่ยนสไลด์ให้คลิปวิดีโอของเรานั้นน่าสนใจยิ่งขึ้นนะคะ โปรดติดตามชมด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ